ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
เที่ยวทุกปี ผู้ใหญ่ใจดี พามาเที่ยวที่ นี่ครับวันนี้มาดูตีดาบซามูไรนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากเที่ยวกับ อี พี พี แล้วนะครับผมก็พาลูกทัวร์เนี่ยมากินราเมงเจ้าดังที่นางโงย่านะครับร้านนี้ชื่อว่าฟูจิอิชิบันนะครับโอ้โหแล้วมีสาขาที่รัชโยธินที่เมืองไทยด้วยวันนี้ก็เลยมากินกันโอ้โหดูอร่อยอร่อยมื้อนี้ อี พี พี จ่าย <laughs> นอกจากพามากินราเมงอร่อยอร่อยแล้วนะครับคุณผู้ชมมีอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ครับญี่ปุ่นเนี่ยให้สิทธิบัตรครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยคิดได้เดี๋ยวนี้ทานก๋วยเตี๋ยวครับไม่ต้องล้างชามแล้วนี่ปุ๊บยกออกทิ้งได้เลยครับไม่ต้องล้างชามสบายเลยเอาละเดี๋ยวทานหมดนะครับเราไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมกันต่อนะจ๊ะ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
เด็กเอ้ยเด็กดีก็มีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันหนึ่งแล้วก็สองสองแล้วก็สามสามแล้วก็สี่จนไปถึงสิบพี่หนูเก่งจังเลยอ่ะจำได้หมดเลยสงสัยบ้านนี้ใจดีแน่นอนเลยอยู่เปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลีไว้
อ้าวเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องโอ้นี่ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
หนูไปเที่ยวดีมาครับ
อ๋อไปเที่ยวดรีมเวิลด์มาเหรอ
ดิมมี่ชงกาแฟกิน
เฮ้ยเออนี่เราเป็นเด็กที่ไหนอ่ะ
หนูหนูเป็นเด็กซานฟราน
อ๋อเด็กนอกซะด้วยซานฟรานซิสโกเหรอ
ซานฟริเวอร์
เฮ้ยไปเฝ้ายีราฟไงรู้ไหมคำขวัญวันเด็กวันนี้เขาว่าไงน้อง
หอยใหญ่ไข่หวานข้าวสารขาวลูก
เฮ้ยนั่นมันคำขวัญจังหวัดแล้วเอามารวมกันอีกเอาคำขวัญวันเด็กจริงๆอ่ะรู้หรือเปล่าถ้ารู้เนี่ยจะเลี้ยงข้าวอ่ะ
นำความรู้สู่คุณธรรมนำเด็กขึ้นโรงแรม
ชั่วคราวหรือค้างคืน
ค้างคืนมีผ้าห่ม
เฮ้ยเสียเด็กหมดเอาเขานะเด็กจริงๆเนี่ยคำขวัญวันเด็กอ่ะ
นำความรู้สู่คุณธรรม นำสู่อนาคต
เออถ้างี้น้าเลี้ยงข้าวได้ไปไปไป
เพราะว่าหนูหนูเก่งหลายอย่างนะ
วันนี้วันอาทิตย์ยังอยู่ในวันเด็กเดี๋ยวน้าเลี้ยงข้าวเอง
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
นี่ไข่ระเบิด
จะระเบิดใส่หนูมาวะ
ว่าแต่ว่าเห็นบอกว่าเรียนหนังสือมามีความสามารถโชว์ใช่ไหม
อ่ะมีผมหนูมีความสามารถหลายอย่างครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ฉี่ด้วยไม่ต้องถอดกางเกงไง
อันนั้นมันฉี่แตกแล้วเอาอย่างอื่นนี่เอาอย่างอื่น
อย่างอื่นหนูร้องเพลงฉ่อยได้
ถ้างั้นเรามาทำไข่ระเบิดกันเลย
น่าจะทำมาใส่ระเบิด
อืมใส่น้ำมัน
เออ น้ากำลังจะใส่น้ำมันทำไมใส่เยอะจัง ใส่ในกาละมัง ฮะ
กระทะ
เอาใส่ในอ๋อไม่ใช่กาละมังอันนี้กระทะใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ต่อไปใส่ไข่ดาวใช่ไหม
ใช่
จะทำไข่ดาวใช่ไหม
ใช่จะทอดไข่ดาวไข่ดาวดาวเดือนเท่าไหร่
อ่า ดาวอ่ะ เออดาวแล้วแล้วก็ผ่อนส่งไว้ ไม่ใช่มันคนละดาวกันน้ำมันร้อนแล้วเอาไข่ละไปดาวจะได้ไข่ดาวสุกสวยใส
เอาละคราวนี้ผมจะมาผัดเครื่องแล้วนะ
โอ้โห เอาดีมะเขือเทศเอาไหว้สิมะเขือเทศพระเทศแกยังไหว้ เอากระเจียวเทียม
กระเทียมเจียว
ว้าย
อุ้ยหอมเชียว
หอมจริงเชียวน่ากินเหลือหลายอ่ะ
ใส่ถั่วก่อน
ใส่ถั่วก่อนอ่ะ ก่อนอะไร
ตามก่อนข้าวโพดไง
อ๋อแล้วก็ใส่หมูสับอุ้ยทีนี้ล่ะครับสีสวยสดใสอ่ะดูเหมือนเครื่องจะเยอะก็ช่างเถอะ
อืม ชิมดูก่อนดีไหม
อุ้ย โอ้ยตักใส่จานดีกว่าเนาะถ้าขืนลองต่อหิวตายเอชา
โอเอชา
เอชา
เอชา
ชา
ชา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 
ชา
หน่อยแม่บนโต๊ะเลยอ่าเสร็จแล้วนี่
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อ่า
เออ
เริ่มได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนที่ฮะอ่าหนูมีครูบาอาจารย์ก่อนจะกินหนูต้องไหว้ครูก่อนถวายครูก่อน
อ๋อได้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 
โอ้ย ขอย่อก่อนขึ้นพนมก้มเกศา น้อม คำนับกราบครูที่บูชา
กินเถอะ
เป็ดฮะ
กินนานมาก ผมก็นึกว่าสั้นๆเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราทานกันเลยแล้วใครอยากได้วุ้นเส้นนะครับตราหงแล้วก็หลังจบรายการโทรมาห้าสายแรกขออนุญาตนะครับถ้าเกิดครบห้าสายแรกขออนุญาตปิดสายเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรา
โอ้โห โทรก่อนเลยนะโทรก่อนเลยนะเดี๋ยวหนูโทรก่อนดีกว่า
จบรายการค่อยโทรเขาค่อยเปิดสายพร้อมนะครับกินเลยมา
อ๋อโทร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  นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
พอแล้วกินเถอะเอาวันนี้วันเด็กก็มีขนมในกล่องสายให้เด็กเอาไปทานด้วย
โอ้โห ขอบคุณคร
อัา
บแหม่ข้าวก็อร่อยเลี้ยงข้าวอร่อยด้วยแล้วให้ขนมไปอีก
มีของขวัญวันเด็กด้วย
จริงๆเหรอ
อ่าวันนี้นะครับมีถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์นะครับหนึ่งกระเช้าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้อีกหนึ่งชุด
อือ
นอกจากนั้นยังมีสองแผ่นป้ายนะป้ายที่หนึ่งเป็นถ้วย อี พี พี เพชรไดมอนด์ป้ายที่สองเนี่ยเป็นกล่องใส
โอ้
อี พี พีเลือกดีๆได้หม้อสุกี้ออโต้เลยแต่ถ้าเกิดเลือกพลาดเอาหม้อนี้ไป
โอ้ โมสุกี้ไหน เอาไปไปใส่ไม่น่าไง
เนี่ยเนี่ยหนึ่งหรือสองนี่ครับ
เอ้ย
เลือกเถอะ
อันนี้
อ่า
อ่า
หนึ่งสองสามปึ๊บหม้อสุกี้
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเลือกอันนี้นะครับ
เป็นไรฮะ
หม้อจิ้มจุ่มนั่นแหละเอาละช่วงนี้เด็กตัวปลอมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพาเด็กตัวจริงไปเที่ยวดีกว่า
อ่ะมีเด็กตัวจริงหนูจะไปกับเด็กตัวจริง
พอแล้ว ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ